สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาชมสวนดอกลาเวนเดอร์นะคะ นี่นะคะเป็นต้นลาเวนเดอร์นะคะ อายุประมาณ ห้า เดือนแล้วนะคะ วิธีการปลูกของเรานะคะจะเป็นการปักชำนะคะ เราปักชำเสร็จแล้วประมาณ หนึ่งเดือนนะคะ ให้มันออกรากแล้วก็เราก็เอามาลงในกระถางนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ อายุประมาณ ห้า เดือนค่ะ ในกระถาง แปด นิ้วแบบนี้นะคะ เราจะขายอยู่ที่กระถางละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ พุ่มใหญ่ๆสวยๆเลยนะคะ ในหนึ่งกระถางแบบนี้นะคะ เราจะมีทั้งหมด สี่ ต้นหรือว่า สาม ต้นอยู่ในหนึ่งกระถางนะคะ พุ่มสวยมากนะคะ เวลาเราปลูก สามสี่ ต้นนี้นะคะ เพื่อให้ว่าสมมุติว่า ตายไปแล้วหนึ่งต้นนะคะ ก็ยังเหลือประมาณ สาม ต้นหรือว่า สอง ต้นนะคะ นี่ก็เป็นแม่พันธุ์ของเรานะคะ เราเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์นะคะ ปลูกลงในถุงดำแบบนี้นะคะ ยิ่งถ้าเราใส่ในภาชนะบรรจุปลูกใหญ่ขนาดไหนนะคะ ต้นก็จะเป็นพุ่มใหญ่มากๆเลยนะคะ ยิ่งถ้าเราลงดินนะคะ พุ่มก็จะใหญ่นะคะ แต่การเลี้ยงลาเวนเดอร์ของเรานะคะ เราไม่ให้โดนฝนนะคะ เพราะว่าถ้าโดนฝนแล้วนะคะ จะชอบ ใบร่วงแล้วก็ใบสีดำนะคะ เราต้องพ่นตัวกันเชื้อราป้องกันนะคะ นี่นะคะลาเวนเดอร์พุ่มสวยมากค่ะ นี่นะคะ เราไม่ปูอะไรเลยนะคะ กระถางรากของ ลาเวนเดอร์นะคะ ไป กินอาหารในดินนะคะ เพราะว่ารากทะลุลงใน ดินแล้วนะคะ ทำให้พุ่มใหญ่มากนะคะ เนี่ยค่ะ พุ่มใหญ่สวยๆเลยนะคะ นี้นะคะจะเป็นลาเวนเดอร์แบบถุงนะคะ แบบถุงแบบนี้นะคะ เราจะขายอยู่ที่ต้นละ เจ็ดสิบ บาทนะคะ สวยมากนะคะ พุ่มสวยมากเลยค่ะ นี่นะคะก็มีประมาณ สาม ต้นอยู่ในหนึ่งถุงนะคะ สามารถเอาไปตกแต่งหน้าบ้านได้นะคะ ออกดอกสีม่วงนะคะ นี่ค่ะแถวยาวไปนู่นเลยนะคะ สวยมากนะคะ นี่ค่ะลาเวนเดอร์พุ่มสวยๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ